เลิกกันแล้วติดในความทรงจำมากแต่อีกใจก็คิดว่ากลับไปก็มีสุขแต่ก็ต้องเศร้าเรื่องเดิมๆซ้ำๆตอนนี้อยากให้ตัวเองลืมและมีความสุขจริงๆสักทีเข้าใจมากๆเลยอังว่าในทุกๆความสัมพันธ์ที่มันจบลงอะเราไม่จำเป็นต้องลืมนะ อังเชื่อแบบนั้นแล้วอังก็เชื่อว่าในทุกๆความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วมันจะมีโมเมนต์ดีๆอยู่ในนั้นเสมอ อังว่าเรามองให้มันใหญ่ขึ้นใน part ที่เป็นโมเมนต์ดีๆส่วน part ที่เรารู้สึกเศร้าเสียใจอ่ะก็ไม่ต้องไปโฟกัสคือเวลาเราโฟกัสเรื่องอะไรอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันขยายใหญ่เห็นชัดมากๆเลยอ่ะดังนั้นเอาว่าเราไม่จำเป็นต้องลืมนะมันก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและมันก็จบไปแล้วแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรามันก็คือชีวิตเราอ่ะไม่จำเป็นต้องลืมนะเราแค่ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่มันเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วและเราก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปลองกลับมามองตัวเองมากขึ้นนะคะว่ามีอะไรที่เราอยากทำไหมมีอะไรที่เราอยากทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นเพื่อใครดีขึ้นเพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนเก่ามารู้สึกว่าอุ๊ยฉันเปลี่ยนแล้วนะไม่เราจะต้องรู้สึกจริงๆว่าฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อชีวิตของฉันเองก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่อยู่ในช่วงที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามอังเชื่อว่าเวลาจะช่วยได้ค่ะแล้วก็ลองหาอะไรทำเนาะถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนการไปเจอเพื่อนก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยได้ดีแต่สำคัญเลยนะเราจะต้องคุยกับตัวเองเยอะๆอะจนเราตกตะกอนตกผลึกมาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เราได้เรียนรู้คืออะไรแล้วเราจะวางแผนชีวิตตัวเองต่อไปยังไง